อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
เหมือนมีช่องว่างเยอะๆ แล้วก็ พยายามทำจังหวะให้กระชับ เราจะมาเปลี่ยนเพลง Loso นะ ฟังง่ายๆ แล้วก็ฟังสบายกว่าเดิมนะฮะ
Music Arms
สวัสดีครับ ผมกลันกลัน <laughs> แค่ขึ้นต้นก็วืดแล้วอ่ะ
สามสองไป
สวัสดีครับ ผมกันจาก Clockwork Motionless ครับ
เธอยังไม่เคยหายไปนานนานสักเท่าไหร
คุณกำลังอยู่ในช่วง JustPlayIt ครับผม อ่ะสำหรับวันนี้นะฮะ เราจะมาเปลี่ยนเพลง Loso นะฮะ ให้กลายเป็นเพลงที่ฟังง่ายๆ แล้วก็ฟังสบายกว่าเดิมนะฮะ ลองไปฟังกันว่ามันจะสบายแค่ไหนนะฮะ ไปฟังกันเลย
สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ ก็เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะปิด ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆ ก็ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้นานๆ ฉันเพียงต้องการให้เธอ อยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทั้งหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ก็ไม่ต้องถาม เธอบอกว่าฉัน ไม่ดี มาบอกตอนนี้ มันสายไป ก็ตอนที่ฉันรักเธอแค่ครึ่งใจ หากเธอจะไป ก็ทิ้งฉันไปได้เลย ไม่ต้องห่วงฉัน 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 ฉันจะรู้หรือเปล่า ว่าฉันเหงาเกินกว่าใคร วันที่เธอลาไกล จากไปแล้วจะกลับมา คืนนี้ฉันรอเธออยู่ อยากบอกให้รู้คำเดียวว่า จะรอจนกว่า ค่ำคืนนี้ไม่มีฉัน รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อยากมีเพียงสองเรา อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังซ้ำคำที่เธอเอื้อนเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน ฉัน แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอา ไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอก แค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา คราวหลังจะไม่มา จะไม่โทร เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ และฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลม ก็ลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
อ่ะ อ่ะ เป็นพี่พี่เจเลย <laughs> เป็นไงกันบ้างครับ ฟังสบายกันขึ้นไหมครับ ถ้าฟังสบายเดี๋ยวมาฟังกันว่าผมทำอะไรกับเพลงเหล่านั้นไปบ้าง เริ่มจากข้อที่หนึ่งนะครับ ผมให้ความสำคัญกับการ ใช้ tension แล้วก็การใช้คอร์ด ผมจะพยายามทำคอร์ดให้ให้มี tension เพื่อเพื่อที่ทำให้เพลงมันดูโปร่งและก็สบายฟังดูสบายขึ้นนะฮะส่วนข้อที่สองนะครับผมให้ความสำคัญกับเรื่อง rhythm ของของการเล่น ผมพยายามที่ที่จะทำให้มันเหมือนมีช่องว่างเยอะๆ แล้วก็ พยายามทำจังหวะให้กระชับ ให้มันรู้สึกว่าเบาสบายไม่กระแทกกระทันจนเกินไปนะครับ สไตล์ที่ผมเล่นอาจจะไม่ใช่สไตล์ที่เพื่อนๆแบบชอบก็ได้ แต่ว่ายังไงผมอยากลองให้ทุกคนน่ะลองเอาไปประยุกต์ใช้ดู อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมกัน Clockwork Motionless นะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับ กับช่วง Just Play It ยังไงไว้พบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
Music Arms.